ใครใช้บัญชีรับรองแล้วบ้างเอ่ย อ้าวโอเคเห็นพี่ท่านหนึ่งสองท่านโอเคค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวจิโม่ขออนุญาตขออนุญาตอธิบายคร่าวๆก่อนเนาะจริงๆแล้วอะค่ะ LINE OA เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ประเภทนะคะ จะมีประเภทแรกก็คือจะเรียกว่าบัญชีทั่วไปนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า unverified account นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยทุกๆคนเมื่อสมัครเข้าไปแล้วนะคะ พี่ๆจะได้ account สีโล่สีเทานี้เข้าไปก่อนนะคะ ซึ่งโล่สีเทาวันนี้นะคะเอ่อเรียกว่ามันก็จะเป็นเหมือนสตาร์ทอัพเนาะของ LINE นะคะ มันจะไม่ได้มีฟังก์ชันหลากหลายเหมือนเอ่อบัญชีรับรองหรือว่าบัญชีพรีเมียมนะคะ แล้วก็เอ่อต้องบอกก่อนว่าบัญชีทั่วไปเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มลองเล่น LINE OA นะคะ ข้อเสียอย่างหนึ่งของมันเนี่ยคือเราไม่สามารถเปลี่ยนเอ่อ LINE ไอ ดี ของ LINE OA เราได้ เดี๋ยวจิโม่จะเอาให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ พี่ๆจะได้รับ LINE LINE เอ่อ ไอ ดี นะคะที่เป็นตัวเลขแบบ random เลย เราจะกำหนดไม่ได้ ซึ่งบางทีเนี่ยเอ่อข้อเสียของมันคือเวลาที่เรามี LINE ไอ ดี ที่มันกำหนดไม่ได้เนี่ย สมมตินะคะ มี LINE ไอ ดี อันหนึ่งที่โค้ชแบบโค้ชออนไลน์ให้พี่ add ไปเอ่อห้าหก x y z เป็นพี่พี่ add ไหมคะ เป็นพี่พี่อยาก add ไหมคะ ไม่นะคะ เพราะว่าอะไรมันแสดงให้เห็นถึงความไม่ professional หรือว่าความไม่น่าเชื่อถือนะคะ นะคะอ่ะแล้วก็ต่อไปเราต้องอันอันต่อไปเนี่ยจะเป็นบัญชีรับรองเห็นสองท่านเนาะที่ยกมือตะกี้ บัญชีรับรองเนี่ยจิโม่แนะนำแนะนำว่าให้ทุกคนในห้องนี้นะคะ สมัครบัญชีนี้ไว้เลยนะคะไปสมัครประเภทนี้ไว้เลย เพราะเป็นประเภทที่จะใช้ได้บ่อยที่สุดนะคะ ซึ่งบัญชีรับรองนะคะ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า verified account นะคะ ซึ่งบัญชีตัวนี้เนี่ยนะคะ มันจะช่วยสร้างนะคะความน่าเชื่อถือหรือว่า credibility นะคะให้กับบัญชีของเราโดยที่ LINE นะคะเขาก็จะทำการให้โล่สีเทาแบบนี้มาให้ให้โล่สีน้ำเงินเนาะขออภัยค่ะให้โล่สีน้ำเงินมาให้ ซึ่งนะคะโล่สีน้ำเงินเนี่ยคุณสามารถ broadcast ข้อความได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ข้อความนะคะหรือ หนึ่งหมื่น ครั้งนั่นเองเนาะแล้วก็พี่ๆจะได้สามารถคิดนะคะคิด LINE ไอ ดี ของตัวเองเหมือนเวลาใช้ LINE ปกติเลยนะคะของจิโม่เนี่ยก็จะเป็นเอ่ออะไรนะห้าหกเจ็ด x y z นะคะก็จะเป็น online strategy ซึ่งจิโม่ก็คิด LINE ไอ ดี เอง แล้วก็ในวันนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนเนาะสมัครตัวนี้ไว้เลยนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะจะเรียกว่า Premium Account Premium Account เนี่ยนะคะยังไม่แนะนำให้ทุกคนใช้ เพราะว่ากว่าที่พี่ๆจะได้ Premium Account นะคะพี่จะต้องได้รับการรองรับจาก LINE ก่อนนะคะ โดยที่ใน Premium Account เนี่ยนะคะ อย่างที่บอกเลยชื่อของมันเนี่ยมันเหมาะกับถ้าเกิดว่าแบรนด์ที่ใช้ก็จะเป็นพวกเซ็นทรัลวัตสันนะคะเอ่อ Dairy Queen แบบ